เมื่อรู้สึกว่ามีความสุขแม้เล็กน้อย ให้รีบขอบคุณและรับความรู้สึกนั้นไว้ในใจ สัญชาตญาณของมนุษย์มักไปโฟกัสที่เรื่องทุกข์ร้อนเป็นปกติ มันสืบทอดมาจากยุคดึกดำบรรพ์ที่ต้องคอยระวังภัยตลอดเวลา ล่วงมาถึงตอนนี้ถึงเวลาปรับ DNA ของเราให้หันมาสังเกตความสุขแทนได้แล้ว การทำนายนี้ใช้หลักการทำนายจากไพ่ทาโร เป็นการทำนายภาพรวม หากต้องการความแม่นยำมากขึ้น แนะนำการทำนายแบบส่วนตัวครับ สวัสดีครับเพื่อนๆของนายจันยาว วันนี้ผมจะมาทำนายดวงดีประจำสัปดาห์ให้กับชาวราศีกรกฎ และลัคนากรกฎก็ฟังด้วยได้เลยครับ การทำนายนี้มีผลระหว่างวันที่ 1-7 ธันวาคม 2568 สัปดาห์นี้ของชาวกรกฎเป็นช่วงเวลาที่หัวใจของคุณถูกชวนให้เริ่มใหม่อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้สึก ความสัมพันธ์ หรือความหวังบางอย่าง ไพ่บอกว่าคุณจะมีโอกาสได้เปิดใจ รับพลังงานใหม่ และมองเห็นภาพอนาคตของตัวเองนิ่งขึ้นกว่าเดิม แม้จะมีบางเรื่องต้องปล่อยวาง แต่ทุกการปล่อยคือการเปิดพื้นที่ให้สิ่งดีๆ เข้ามาแทน เป็นสัปดาห์ที่เต็มไปด้วยการเรียนรู้ การเติบโต และการมองเห็นผลลัพธ์จากความอดทนที่คุณสะสมมา ไพ่ใบแรกคือ 1 ถ้วย ไพ่แห่งการเริ่มต้นทางอารมณ์ ความสุขเล็กๆ ที่เติมหัวใจ และความรู้สึกใหม่ที่ทำให้คุณยิ้มออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ ไพ่ใบนี้ชัดเจนมากว่าคุณจะมีช่วงเวลาที่ใจอ่อนโยนขึ้น มีคนทำให้คุณรู้สึกดี หรือได้รับการสนับสนุนบางอย่างจากคนรอบตัว บางคนอาจเริ่มความสัมพันธ์ใหม่ ได้ทำอะไรที่รัก หรือกลับมารู้สึกดีกับตัวเองหลังจากที่ใจเหนื่อยมาสักพัก หนึ่งถ้วยคือพลังของความรัก ความเมตตา และความอบอุ่นที่กำลังไหลเข้ามาในชีวิตของคุณ ต่อมาคือไพ่แปดถ้วย ไพ่แห่งการเดินจากสิ่งที่ไม่เติมพลังใจอีกต่อไป แม้คุณอาจมีความผูกพันหรือเสียดายอยู่ลึกๆ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณกำลังยอมรับความจริงบางอย่าง และเดินหน้าไปในเส้นทางที่ตอบโจทย์ความสุขของคุณมากกว่า คุณอาจตัดสินใจปล่อยความสัมพันธ์เก่า ความคิดที่ฉุดรั้ง หรือความกังวลที่ไม่จำเป็น ไพ่แปดถ้วยคือการเดินออกด้วยหัวใจที่เข้มแข็ง และรู้ว่าตัวเองคู่ควรกับอะไรที่ดีกว่าเดิม และไพ่ใบสุดท้ายคือเจ็ดเหรียญ ไพ่แห่งผลลัพธ์จากความพยายาม การรอคอย และการเริ่มเห็นความก้าวหน้าที่คุณทำไว้ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณกำลังเข้าสู่จังหวะที่เริ่มเห็นผลของการทำงานหนัก หรือการวางแผนที่คุณอดทนทำมานาน แม้มันจะยังไม่สำเร็จเต็มรูปแบบ แต่คุณจะเริ่มเห็นว่ามันคุ้มค่า และจะยังคงคุ้มค่าต่อไปในระยะยาว นี่คือไพ่ของคนที่กำลังเก็บเกี่ยวผลลัพธ์จากความตั้งใจ ความรับผิดชอบ และความไม่ยอมแพ้ของตัวเอง เมื่อรวมพลังของ1ถ้วย 8 ถ้วย และ 7 เหรียญ ไพ่กำลังบอกว่า ชาวกรกฎกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่หัวใจได้ฟื้น และเหตุผลได้ชัดเจน คุณกำลังจะเริ่มต้นสิ่งใหม่ด้วยความรู้สึกดีๆ พร้อมทั้งกล้าปล่อยสิ่งที่ทำให้คุณหนักใจ เพื่อให้คุณมีพื้นที่เติบโตต่อไป 7 เหรียญย้ำว่าความพยายามของคุณไม่ได้สูญเปล่า ทุกสิ่งที่คุณอดทนกำลังจะเริ่มออกดอกออกผล เป็นสัปดาห์ที่คุณจะเห็นทั้งความสุข ความชัดเจน และความก้าวหน้าอย่างสมดุล ฝากกดถูกใจ กดติดตาม ส่งพลังงานดีๆให้คนข้างๆ หรือคอมเมนต์เล่าเรื่องราวดีๆของเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมรับพลังงานดีๆจากนายจันเจ้าไว้ด้วยครับ สำหรับเพื่อนๆที่ถามถึงการดูดวงส่วนตัว เร็วๆนี้จะเปิดรับแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับกำลังใจที่มอบให้กันมาเยอะมากครับ แล้วพบกันครับ